คุณผู้ชมครับผมมีตัวเลขการขายรถยนต์ภายในประเทศเดือนกันยายนออกมาแล้วครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน คันเพราะฉะนั้นตัวเลขโดยรวมตั้งแต่มกราคมจนมาถึงกันยายน เก้า เดือนของปีนี้เราขายรถยนต์ภายในประเทศได้แล้ว หนึ่งล้านห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คันครับซึ่งคุณวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสของ Toyota Motor บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ตลาดรถยนต์ในประเทศมีปริมาณการขายมากกว่า หนึ่ง ล้านคัน และก็บอกว่าอัตราการเติบโตนั้นเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยตลาดรถยนต์เพื่อการพาณิชย์มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นผลมาจากความต้องการตลาดรถยนต์ในประเทศที่ยังคงมีมากอยู่ประกอบกับกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นตามมาด้วยและก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วยอดการผลิตรถยนต์ทั้งขายในประเทศและก็ส่งออกไปขายยังต่างประเทศของปีนี้จะอยู่ในช่วงประมาณ สองล้านสองแสน ถึง สองล้านสามแสน คันและการขายในประเทศจะอยู่ที่ตัวเลข หนึ่งล้านสองแสน ถึง หนึ่งล้านสามแสน คันก็แน่นอนว่าวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนซึ่งมีการจัดงาน Motor Expo ด้วยเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวมาแล้วว่าทางนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรน่าจะไปเป็นประธานในการฉลองสำหรับการผลิตรถยนต์ในประเทศของบ้านเราที่ทะลุหลัก สอง ล้านคันได้นะฮะ
แน่นอนครับว่าการทุบสถิติทะลุถึง หนึ่ง ล้านคันขนาดนี้ บรรดาผู้เช่าซื้อนะครับเขาเตรียมที่จะลดดอกเบี้ยในงาน Motor Expo ตามไปด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างคุณอิสระวงศ์รุ่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทย
อืม
แล้วก็เป็นประธานกรรมการบริษัทของ Leasing กสิกรไทยเขาก็บอกด้วยนะครับว่าในช่วงของ หนึ่ง เดือนนี้นี่เองเนี่ยเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อก็คงยังไม่มีการปรับลดลง แต่เขาก็คาดว่าจะมีการปรับลงในช่วงที่มีงานมหกรรมยานยนต์หรือว่า Motor Expo ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ โดยเขาถือโอกาสที่จะจัดรายการส่งเสริมการขาย แล้วก็ดึงลูกค้าเพื่อสร้างยอดขายต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าด้วย ซึ่งหากมีผู้ประกอบการรายไหนลดดอกเบี้ยลงไปแล้วเนี่ยผู้ประกอบการรายอื่นเขาก็จำเป็นที่จะต้องลดลงไปด้วย ถามว่าเพื่ออะไรก็เพื่อการรักษาส่วนแบ่งของตลาดเอาไว้ ก็จะมีการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับการที่กนง.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินนั้น ส่งสัญญาณปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลง เขาบอกนะครับว่าไม่ได้หมายความว่าทิศทางดอกเบี้ยนั้นจะจากนี้จะลดลงไปด้วย เพียงแต่ว่าให้ภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องต้องจับตาเป็นพิเศษนะครับอย่างกสิกรไทยเนี่ยเขาก็ลดดอกเบี้ยลงเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า leasing กสิกรไทยต้องปรับลดลงไปด้วย ขึ้นอยู่กับการบริหารงานของเราเองนะครับซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยตอนนี้ก็มีกำไรน้อยมากอยู่แล้วนะครับถ้ายืดถ้ายืดเวลาของดอกเบี้ยลดลงไปอีก ก็จะทำให้รายได้จากดอกเบี้ยนั้นเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย แต่ว่าเชื่อเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกเจ้าก็จะต้องปรับลดลงตามต้นทุนด้วยนะครับนี่ก็คือคุณอิสระเขาก็ได้บอกเอาไว้นะครับ
อืมด้วยความที่การคิดอัตราดอกเบี้ยสำหรับ leasing รถยนต์เนี่ยนะครับก็จะคิดเป็นแบบ flat rate นะครับก็คือการคิดดอกเบี้ยเนี่ยเท่ากันทุกเดือนเพราะฉะนั้นถ้าให้คำแนะนำแล้วก็
ครับ
ใครอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆ ก็ไปรอลุ้นกันภายในงาน Motor Expo ประมาณสิ้นเดือนหน้าพฤศจิกายนนี้นะครับ
อืม ครับ
ความจริงแค่คนจะไปซื้อรถเนี่ยก็ว่าเยอะอยู่แล้วแล้วคนจะไปหาเช่าซื้ออีกเนี่ยก็น่าจะเยอะตามไปด้วย
อืม เยอะตามไปด้วย
เชื่อว่างานแตกแน่นอนสำหรับอาคาร Challenger ของ
แน่นอนครับงานนี้
Impact เมืองทองธานีนะฮะ เอาพาไปดูเรื่องของอินโดนีเซียกันบ้างคุณผู้ชมครับ ใกล้เข้ามาทุกขณะสำหรับ เอ อี ซี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แน่นอนว่าในประเทศเพื่อนบ้านของเรา สิบ ชาติสมาชิกอาเซียน ประเทศที่ถือได้ว่ามีบทบาทมากนะครับ และกำลังซื้อภายในประเทศก็มีสูง คงหนีไม่พ้นอินโดนีเซียครับพาไปดูกันว่าศักยภาพของเขามีมากน้อยขนาดไหนหากเทียบกับประเทศไทยของเรา
ครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณฐานิตาบุญล่าครับ
ตลาดอาเซียนมีขนาดเศรษฐกิจรวมกันสูงถึง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามสิบ ล้านล้านบาท ซึ่งนำโดยประเทศอินโดนีเซียที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่และมีศักยภาพสูงสุด ด้วยทุนสำรองกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้ทั่วโลกจะต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจในยุโรป แต่เศรษฐกิจอินโดนีเซียสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเฉลี่ย หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะอินโดนีเซียพึ่งพาการส่งออกน้อย เน้นผลิตเพื่ออุปโภคบริโภคภายในประเทศ และการเมืองมีเสถียรภาพ จาการ์ตานะคะ เมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ที่นี่เป็นทั้งศูนย์กลางทางด้านการเมือง และเป็นศูนย์กลางทั้งทางด้านเศรษฐกิจนะคะ และถ้าหากเปรียบเทียบกับประเทศในสมาชิกกลุ่มอาเซียนด้วยกันนะคะ อินโดนีเซียก็นับว่ามีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ เนื่องจากมีประชากรมากเป็นอันดับที่สี่ของโลก และมีอุตสาหกรรมการผลิตหลักเป็นน้ำมันค่ะ อินโดนีเซียเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่มีความต้องการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน และการขยายตลาดสินค้า โดยเฉพาะสินค้าเกษตร ดังนั้นเมื่อเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จึงเป็นช่องทางสำคัญของนักลงทุน ที่จะกระจายการลงทุนเข้ามาในอินโดนีเซีย โดยในอีก ห้า ปีข้างหน้า อินโดนีเซียวางเป้าหมายจะขึ้นเป็นผู้นำด้านเศรษฐกิจในภูมิภาค จากนั้นจะขยายความเชื่อมโยงด้านการค้า การลงทุนกับภูมิภาคต่างๆมากขึ้น เพื่อดึงต่างชาติเข้ามาลงทุน และช่วยพัฒนาประเทศ โดยอาศัยจุดเด่นคือความมั่นคงทางการเมือง ตลาดภายในประเทศที่มีกำลังซื้อสูง และทรัพยากรธรรมชาติอันสมบูรณ์ ดังนั้นไทยจึงต้องเร่งปรับตัวอีกหลายด้าน เพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน เพิ่มความแข็งแกร่งในการเข้าไปบุกในตลาดอินโดนีเซีย รวมถึงประเทศอื่นๆด้วย แต่การบุกตลาดอินโดนีเซียยังมีความเสี่ยงหลายด้านที่ต้องระมัดระวัง คือปัญหาคอร์รัปชัน ซึ่งยังมีให้เห็นเหมือนกับประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงของตลาดแรงงานคุณภาพที่มีการแข่งขันสูง บางครั้งถึงกับต้องซื้อแรงงานเป็นกลุ่มเพื่อให้ย้ายบริษัท ทำให้เอกชนรายเล็กเข้าไปทำตลาดได้ลำบาก อีกทั้งยังมีปัญหาแผ่นดินไหวสึนามิ ที่เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงของการลงทุน
การลงทุนต้องมีความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าที่นี่ในเรื่องของแรงงานเองเนี่ยก็ยังมีความชำนาญในเรื่องของแรงงานเนี่ยไม่เท่าประเทศไทย การวัฒนธรรมต่างๆนี้ก็มีความคล้ายคลึงกับคนไทยมากนะครับ เพราะนั่นก็เป็นจุดที่เราจะเข้าใจของคนอินโดได้มากขึ้น ก็ส่วนใหญ่การลงทุนของ เอส เอ็ม อี ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังมากหน่อย บริษัทใหญ่ๆมีโอกาสมากและคงจะต้องมาลงทุนด้านทรัพยากรธรรมชาติให้มากนะครับ
อินโดนีเซียจึงเป็นอีกประเทศสมาชิกอาเซียน ที่กำลังให้ความสำคัญในการพัฒนาด้านต่างๆ เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพราะภาครัฐและเอกชน ต่างเร่งเดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งการคมนาคมและกฎระเบียบทางการค้า แต่ประชาชนยังถือว่าปรับตัวได้ช้ามาก เพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ภัทรายุชุนงามถ่ายภาพ ฐานิตาบุญล่าเนชั่นทีวี รายงาน
นอกจากการค้ากำลังซื้อของคนในประเทศแล้วการท่องเที่ยวเองก็เป็นส่วนสำคัญของอินโดนีเซียเหมือนกันเห็นแล้วน่าไปนะ
อืม ครับ อืมก็ น่าไปนะ แต่ก็คงจะเป็นคู่ค้าที่สำคัญของประเทศเราด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ฮะ
อ่ะเอาละครับ วันนี้ผมและคุณโมไนต้องลาไปก่อนแล้วหมดเวลาแล้วเช่นเดียวกัน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ